ก็สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ ในช่วง 2-3 วันวันนี้นะครับ ก็จะมีข่าวเกี่ยวกับ ข่าวการเหยียดคนอีสานนะครับ ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเลื่อนข่าวไปที่ไหนก็จะมีนะครับ ข่าวเกี่ยวกับ พลังของ ชาวอีสานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดารานักร้อง ยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับ ซึ่งออกมาเรียกร้อง ศักดิ์ศรีนะครับ ให้กับ ชาวอีสานของเรานะครับ ผมเองก็เป็นคนอีสานนะครับ ผมเป็นคนศรีสะเกษนะครับ ก็ได้เบิ่งข่าวนี่มาได้ รู้สึกว่าทุกข่าวนะครับที่ เป็น ข่าวที่ปกป้อง ลูกอีสานนะครับ ผมก็สิเบิ่งเกือบ ทุกคลิปเลยนะครับ ผู้ใดเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับ การ เรียกร้องให้ พวกที่เหยียดคนอีสานนะครับให้มาขอโทษนะครับ ก็ผมก็สิเบิ่งเกือบทุกคลิปเลยนะครับ เพราะว่า ได้เห็นพลังของคนอีสานหลายๆคนแล้วรู้สึกภูมิใจนะครับ ที่เราได้เกิดเป็นคนอีสานเนาะ ส่วนตัวผมเองก็ขอ เรียกร้องนะครับว่าการเหยียด เผ่าพันธุ์ แบบนี้นะครับ บ่ควรเกิดขึ้นนะครับบ่ว่าสิเป็นการเหยียด ทุกคนนะครับบ่แม่นแต่คนไทยนะครับแม้กระทั่ง คนต่างชาตินะครับฝรั่ง หรือว่าสิเป็นคน ผิวสีต่างๆครับทุก คนบนโลกใบนี้นะบ่ควรสิมีการ ถูกเหยียดนะครับ คนทุกคนนะครับ ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับมีหลายเผ่าพันธุ์หลากหลายเชื้อชาติ นะครับเมื่อล้อมรวมกันแล้วนะครับ อยู่ ภายใต้ ประเทศนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นคนไทยนะครับ ยุคพ.ศ. 2021 นี่นะครับบ่น่าสิมีการ เหยียดหยาม ศักดิ์ศรีซึ่งกันและกันนะครับ นี่ผมก็เบิ่งข่าวพวกนี้นะครับผู้ใดเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับ เขามาด่าพวกที่เหยียดคนอีสานนี่ผมก็สิได้ยอด วิวนี่จากผมนี่บ่แม่นน้อยๆนะครับมื้อนึงนะครับ นี่นะครับอันนี้ครับพี่โทนี่พูดถึงศักยภาพของคนอีสาน นี่ก็ข่าวทุกข่าวนะครับ ที่ออกมานะครับ เฮาก็สิร่วมกันปกป้องนะครับ นี่ คนอีสานเฮานี่ บ่ว่าสิเป็นดารานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกดารานักธุรกิจดังๆก็มีนะครับบางคนนะครับ ผมแทบไม่เชื่อเลยว่าเป็นคนอีสานนะครับ อันนี้ไม่ได้ว่านะครับเพียงแต่ว่า คือ เขาก็ไม่เคยพูดภาษาอีสานมาก่อนคนแบบบางคนนะแต่พอมีคนมาเหยียดหยามนะ เขาก็พร้อมลุกขึ้นที่จะมาปกป้องศักดิ์ศรีของเขาเหมือนกันนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า มันทำให้ลูกความเป็นเลือดอีสานนี่ครับ พลุกพล่าน <laughs> บางคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามัน คือทุกวันนี้มัน เขาอินเตอร์ไปหมดแล้วนะครับบางคนก็เป็น โอ้อยู่ทุกวงการเลยนะครับมันแทรกซึมไปหมดนะครับจนไม่เรียกได้ว่ามันจะมีการเหยียดได้อะเพราะว่า คนอีสานเราเนี่ยมันอยู่ทุกที่เลยนะ บางคนก็ ไปแต่งงานกับคนกรุงเทพคนภาคกลางคนภาคใต้อะไรเงี้ยนะครับ เรียกได้ว่าบางคนเป็นลูกครึ่งไปเลยนะแล้วก็ล้อมรวมบางทีเป็น แม้แต่คนที่เหยียดนะครับนะบางทียังไม่รู้เลยบางที เชื้อสายเขาอาจจะมาจากภาคอีสานก็ได้นะครับ แล้วก็บางคนก็เป็นที่หนึ่งในนั้นนะเป็นผู้หญิงนะ เรียกว่าเป็นคนอีสานด้วยโอ้โหแต่ว่าเป็นเด็กนะครับ แบบเขาไปอยู่ใน ก็เรียกได้ว่าไปอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะ สังคมนะครับมันเกี่ยวกับการที่เราไปอยู่ตรงนั้นนะครับ เราไปอยู่ใน แวดวงที่เขาไม่ชอบ คนอีสานอะไรเงี้ยมันก็เลยหลอมรวมให้เขานั้น รู้สึกว่าด้อยค่าตนเองไปเลยนะครับ ถึงขนาดที่เรียกว่ากูไม่น่าเกิดเป็นคนอีสานเลยอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับข่าวเนี่ยลุงอะไรลุงโทนี่ นะครับ มีโฆษณานิดนึง ก็ช่วงนี้ครับก็หลายช่องเลยนะ ได้วิวจากยอดวิวอยู่ผมเยอะเลย นะ งานนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตข้ามโฆษณา <laughs> นี่ครับลงโทนี่ว่าไง
มึงบ่ ไอ้เหี้ยภาคอีสานพะนะ เอาคือกล้าเว้าวันเถอะ คือได้ไปนี่มันคือได้มันสำนึกไป ฮะมันสำนึกไปหันได้เดียวนี่ คนอีสานไปขี่ใส่หัวพอมึงบอก กูสิบอกเด้อ ก็บ่เป็นเพราะคนอีสานนี่บอกบ่เป็นคนเพราะคนทั่วโลกนี่บอก เฮ็ดให้กรุงเทพมันเจริญรุ่งเรืองก็บ่เป็นคนอีสานนี่บอกสร้างทางให้คน ให้รถแล่น ก็บ่เป็นคนอีสานนี่บ่สร้างตึกสูงๆใหญ่ๆให้ คนได้อยู่ได้เฮ็ดออฟฟิศนี่ โคตรแม่มึงเอ้ยเว้าคักคักเนาะ ไอสัตว์ไอตะแลงไงเพิ่นว่า เทิงด่าเขา
ผมอยากให้ดูคลิปเนี่ยครับทีมงานตัวดีเมืองเพชรเนี่ยครับ เขาพูดได้สะใจมากนะครับเดี๋ยวลองฟังดู
ไม่ได้ เอากันแล้วก็เกิดมาแน่
เออนี่
เหี้ย
ผมพูดจริงๆนะไม่รู้จะด่าพวกมึงว่าไงอะไอ้เหี้ยมึงไปด่าพวกคนอีสานเขาว่าไม่หาเขา ทำมาหากินเบื่อเขารวยเขารวยฟ้าพ่อแม่มึงไอ้จัดกูบอกไว้ให้ไอ้เหี้ย
เออ ไอ้เหี้ยอ่ะมึงรู้เปล่าว่าไอ้เจ้าของเบียร์ช้างเนี่ยคนอีสาน
เออไอ้ส้นตีน
ที่มึงแดกอยู่ทุกวันเนี่ยไอ้สั้นตีนไอ้เหี้ยมึงปัญญาอ่อนนี่พี่บอยเนี่ยพี่บอยทอร์นาโดเนี่ย ญาติพี่น้องเขาอยู่อีสานเนี่ยนี่คนลูกเกิดอีสานเลยนะ เออคนโคราชนะ
กูจะบอกมึงเลยนะ คำพูดที่มึงพูดไอ้เหี้ยกูรับไม่ได้ ไอ้สัตว์งานการไม่ทำ
เออ
สร้างสิ่งดีให้สังคมมั่งไอ้เหี้ยวันๆมึงทำส้นตีนอะไร
ใช่
ฮะแล้วมึงไปด่าถึงพ่อแม่เขาว่ามันใช่เรื่องไหมไอ้สัตว์อย่าให้กูเจอนะกูบอกเลยนะไอ้จังไร
เออ
เนี่ย มึงมาเพชรนะไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงเปิดหน้าเลยมึงนี่กูจะบอกแล้วให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงน่าไปออกรายการไหนก็ได้แล้วมึงเปิดหน้ารอ
ครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับก็โอ้ เรารู้สึก ถึงพลังของไม่ใช่เฉพาะคนอีสานนะคนทุกภาคเลยนะครับพร้อมที่จะออกมาปกป้อง นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ภาคเหนือภาคใต้นะครับ แม้กระทั่งพี่น้องสปป.ลาวนะครับก็รู้สึกไม่พอใจนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ นะครับแล้วก็ ขอฝากถึงกลุ่มคนที่ ออกมาเหยียดนะครับเข้าใจนะครับว่าเป็น วัยรุ่นนะครับแต่ ทุกวันนี้ก็ยังล่าสุดก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ สำนึกนะครับ อยากให้ออกมา ขอโทษนะครับ ขออภัยนะครับ ส่วนพี่น้องชาวอีสานจะให้อภัยหรือไม่นั้นผมก็ยังตอบไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าอย่างน้อย ท่านก็ต้องออกมารับผิดชอบนะครับ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ